ตามตามเข้าใจพี่อ่ะ
ถ่ายแล้วใช่ไหมเอาเอาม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 า
ผู้ นี่ผู้รู้ผู้รู้ผู้รู้ถามนี่เลย
โอ้ไม่รู้เลย
เอาเลยไม่ออกเรื่องไม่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 
ไม่รู้เลย
เอาเอาคนรู้
คนที่ฝังเขาตายไปแล้วค่ะ
ไม่คือเขาฝังมากี่ปีแล้วแม่
ตั้งแต่เริ่มเขาเป็นฟาร์มกันเลยตั้งแต่ฉันยังเล็กๆโอ้มันตั้ง
ประมาณกี่ปีแม่ตอนนั้นอ่ะ
ห้าห้าหกสิบห้าห้าสิบกว่าปีมั้ง
ตอนนี้ ตอนนี้แม่กี่ขวบตอนเนี้ย
หกสิบสาม
หกสิบสาม
สมัยนั้นฉันยังเล็กๆอยู่ยัง
อ๋อแล้วแม่เห็นใช่ไหม
หนูไม่เห็นแต่แม่แม่มีคนเขาบอกแม่มาแล้วทีนี้
ว่า
มีคนเขาบอกแม่มาว่า
น้ำที่หยดจากเล่น
เขาเอาบาตรมาทิ้งเพราะว่าเขาอยากไม่อยากให้แม่ได้ดีไงแม่ได้แม่ได้ เป็นฟาร์มนะแม่ได้ที่เยอะ เขาก็อยากเอาบาตรมาเหวี่ยงว่าจะให้
อ๋อ จะให้ชิบหาย
จนเหมือนเขาเออนั่นแหละพูดแบบหยาบๆแบบนั้นเลย
อย่าให้ชิบหาย
ทีนี้ไอ้คนที่มันมาทำเนี่ยก่อนมันจะตายน่ะมันให้แม่ฉันไปหา ให้ขออภัยว่าเขาทำที่ฟาร์ม
อ๋อคือให้แม่ของแม่ไปหาเขา
แม่ฉันเนี่ยให้ไปหาเขาว่าเขาอะเป็นคนทำแต่เขาทำแบบไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจมีคนจ้างมาอีกทีนึง แม่ก็ถึงได้รู้เต็มตัวว่าใครเป็นคนทำ แต่แต่ก่อนแล้วนะมีคนพูดว่าเขาเอาบาตรมาทิ้ง
อ๋อ
ไว้ใต้ถุนสมัยนั้นมันก็ยิ่งก้นนู้นเลยที่เป็นเด็กๆอะแต่ที่
ลูกกับพี่สาว
อ๋อ
รู้จริงเนี่ยคือเขามาตามแม่ไปไปขอให้โหสิกรรมว่าเขาจะตายแล้วว่า
แล้วแล้วหลังจากอโหสิกรรมแล้วเขากี่วันเขาเขาตายแม่รู้ไหม
เขาก็ตายตั้งแต่ วันสองวันนั่นแหละแบบเขางอมแงมแล้วไง
ก็คือเหมือนว่าตอนที่เขาจะตายแล้วเขาไม่ยอมตาย
เขาไม่ตาย
และเขาสำนึกได้ประมาณนั้นไหม
ใช่แล้วก็ให้แม่ไปหา โหสิกรรมกันว่าไม่ให้เอาอะไรกันเขาบอกที่เขาทำไปความที่แบบเขาไม่ค่อย คงจะได้ตุ้มตังเลย
แล้วขอโทษนะและคนที่ตายเนี่ยเขาทรมานมากไหมก่อนตายอ่ะ
ไอ้หนูก็เป็นเด็กก็ไม่เข้าใจนะ แต่ทีนี้แม่ก็สั่งไว้ว่าแบบนี้ว่าคนคนนี้นะที่ทำที่เอาบาตรมาเหวี่ยง แล้วก็ให้แม่ไป
แล้วเอาบาตรมาจากวัดไหนพอรู้ไหม
ไม่รู้ มันจะมีวัดไหนแล้วมันต้องวัด
อ่าอ่ามันจะเอ่ยชื่อวัด
บาตรมันก็ต้องมีตามวัดนะเนาะ
อ้าวแล้วหลังจากที่ครอบครัวแม่โดนบาตรแตกฝังเนี่ยเราเจอ เหตุการณ์อะไรประหลาดขึ้นไหม เราเจอเหตุการณ์อะไรประหลาดๆขึ้นไหม
มันก็จะความเชื่อหรือไม่เชื่อก็มันคนมันตายกันกับพี่กับผี
นั่นคือความเชื่อของแม่
ฉันก็มาคิดดูแล้วฉันก็ว่ามันยังไงมันแปลกๆอ้าว
แล้วครอบครัวเรามีความสุขไหม
พวกความสุขจริงๆแล้วมันไม่มีหรอกเพราะว่าพี่น้องมาเจอกันไม่ได้
เอาตรงๆเลย
พอเจอกันก็จะต้องจะตีกันฟันกันด่ากันรบกันสารพัด พูดถึงก็ลูกผู้ชายนะแต่ฉันฉันไม่มีปัญหากับใคร
ถ้าลูกผู้หญิงไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเราลูกผู้ชายเนี่ยเวลาเขามาหาแม่เนี่ย พูดทีตาทีอะไรเนี่ยถ้ามาเขาก็จะต้องตีกัน สารพัดสารเพ ที่ว่าเขาจะทำกัน
เพราะอะไรนะ เพราะอะไรที่เขาจะตี
เพราะเขาดื่มด้วยไหม
<laughs> ทั้งหมดทั้งดื่ม
พอดื่มน้ำเปลี่ยนนิสัยด้วย
อะไร
อืม
มันก็มีอย่างนี้เนี่ยแล้วทีนี้รุ่นนั้นฉันก็พี่สาวก็ไปอยู่โรงงาน ก็รู้มั่งไม่รู้มั่ง
อืม
แต่ทีนี้ว่ามัน มันเหตุที่ไหนว่า อีกคนนึงไปมีเมียไกลก็ต้องมาตายที่นี่อีกคนไปมีเมียไกลก็ต้องมาตายที่นี่ และน้องสาวอีกคนกินยาตายมาแล้ว มันก็เลยหมดแบบคนนี้ก็เคยเครียดมันคิดมากไปไง
อ๋อมีคนกินยาตายด้วย
อ่ามันสารพัดเลย แล้วอย่างคนที่มีเมียที่อื่นเขาก็มาตายมากอดแม่ตาย แล้วก็พอพอหลานฉันเกิดลูกฉันก็ตายเป็นผู้ชายลูกเขาเป็นผู้ชายลูกฉันก็ตาย แล้วมาตอนฉันท้องก็น้องฉันก็กินยาตายแล้วพอลูกได้เดือนกว่า พ่อก็ตายมันมันสับสนไปแบบนี้เยอะไง
ก็เลยคิดว่ามันน่าเกิดจากอาถรรพ์เอาบาตรมา
ก็คิดว่า ใช่ อ่าแน่คิดว่าแบบนั้น
อ๋อ
เป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละ
แต่นี่คือเราเป็นพี่สาวของคนเมื่อกี้ใช่ไหม
จ้ะ
แล้วแม่ของเราคือเสียชีวิตไปแล้วหรือยัง
เสียไปแล้ว
แล้วแม่ก่อนที่แม่เสียชีวิตแม่ได้สั่งอะไรกับลูกหลานไหม
สั่งทุกอย่าง
สั่งว่า
บอกอย่างนั้นแบบนั้นให้ทำให้ทำซะ
เรื่องบาดแตก ให้ทำยังไงแม่
ก็ให้ไปเอาหมอมาทำถอนออกอะไรออก
อ๋อ
แต่
แล้วก่อนหน้านี้เห็นว่าก็เคยพาหมอมาที่นี่เยอะแล้ว
แต่แม่ ไม่รู้เลยตอนนั้น
อ่ะแล้วตอนแม่อยู่ทำไมแม่ไม่ทำล่ะครับผมทำไมตอนแม่อยู่แม่รู้แล้วทำไมแม่ไม่ไม่ทำให้เจอ
ฮะ ก็เนี่ย พวกพี่ชายน้องชายเขาก็มาทำ
อันนี้คือถอดแล้ว
ไม่ได้เลย
ไม่สำเร็จ เรารู้ได้ไงว่าว่ามันไม่สำเร็จนะครับ
ผมไปรับมาแล้วปักหลักอยู่ตรงนี้เนี่ย
นี่
ใช่ไหมเขาอยู่จาก
ที่เขาทำอย่างนั้นฉันไม่อยู่ที่กรุงเทพ
ผมผมผมเรียกคนต่อต้านเรื่องเรื่องตรงนี้นะคือ ผมเนี่ยไปรับหมอมาเขาเขาเขาขุด คือ ใครเอาดินไปให้เขาดูเนี่ยเขาจะรู้ว่ามีมีมีพระแล้วก็มีหีบทองคำแล้วก็มีพระผมก็ไปดูที่เขาขุดนะผมลงมือขุดเอง
ที่ไหนครับเนี่ย
แถวแถวสำนอ เมื่อเมื่อประมาณสัก
มันแล้วมันเกี่ยวอะไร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 กับตรงนี้ล่ะ
เดี๋ยว ทีนี้ผมก็เอาดินที่บ้านผมไปให้เขาดูมั่งใช่ไหมเขาบอกที่บ้านเองมีของเขาก็นัดผมยกตัวอย่างมาวันที่หนึ่งเขาจะมาทำให้
อ๋อ อืม
ทีนี้วันที่หนึ่งเจ็ดโมงเช้ารุ่นที่รถมิซู แอล สองร้อยออกใหม่ๆ
อืม
ผมมีผมก็วิ่งจากนี่ไปรับประมาณสิบแปดกิโล
อืม
พอไปถึงนู่นเขาบอกว่าบ้านมึงทำไม่ได้ฝนลมมาแรงไม่ต้องไปหรอกผมบอกเฮ้ยผมเพิ่งวิ่งมาแล้วตอนเช้ามันจะมีฝนลมได้ยังไงใช่ไหมเขาบอกเอ้าไม่เชื่อกูไป
เราต้องการค่าครูแพงกว่านั้นหรือเปล่า
ก็ปัก ไม่ คือค่าครูเขาเรียกผมไปแล้วสามพันขอโทษนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษค่าครูเรียกไปแล้วสามพันทีนี้ก็ปักหลักตรงนี้ เขาก็มา
อ่ะอยู่นี่ครับมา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 นี่ครับ
ปักหลักตรงนี้เสร็จ ที่ตรงนั้นไง
อ่า
คือปักหลักเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็มีไก่สดตัวหนึ่งแล้วก็หมูรองตองแล้วก็ผ้าขาวพอเริ่มทำพิธีลมมาปุ๊บไปเลย
ครับ
พอพอลมมาพัดหลักล้มหมดใช่ไหมเขาก็ให้หมอเนี่ยให้ผมขุดดินผมก็จอบฟันไปทีหนึ่งแล้วงัดดินขึ้นมาเขาเอาเงินสามพันเพี้ยงลงไปเขาบอกเอ้ากูคืนให้แล้วแล้วปากปากหมอก็พูดว่า
อืม
คือว่าอยู่อยู่ให้เขาเหยียบเขาย่ำทำไม ขึ้นไปอยู่ที่สบายสบายซะแล้วเขาก็ไปแล้วก็หายสาบสูญไปเลยติดต่อไม่ได้ตั้งแต่วันที่บ้านผมเลย
อืม
นั่น แล้วก็ ก็มีอีกเคสหนึ่งคือผมไปเจอหมอที่พัทลุงแฟนผมอยู่สงขลาอำเภอเทพา
ครับ
ผ่านผ่านไปก็ไปเจอป้ายเอาผมก็ไปรับมา ทีนี้รุ่นมิตซู L สองร้อยเหมือนกัน คือไปรับเขาบอกว่าเขานัดไว้ประมาณสักเดือนครึ่งได้เขาบอกต้องมาวันที่แข่งที่สุดถึงจะสู้ได้
อ่า
แล้วก็มาสามคน ผมก็ขับรถจากอ่างทองเนี่ยแหละไปรับที่พัทลุง
ครับ
นะรับเขามาแล้วก็มาทำตอนนั้นบ้านผมน้ำท่วมหน้าน้ำสมัยก่อนยังไม่ทำนาปังกันใต้ถุนเนี่ยน้ำท่วมหมดน้ำขนาดเนี้ย
ครับ ครับ
นั่นนะนี่นี่นี่ท่วมหมดก็มาหน้าน้ำ ก็ขึ้นมาทำพอทำเสร็จปุ๊บพี่ชายผมโดดน้ำไป โดดลงน้ำเนี่ยโดดตรงเนี้ยทางบ้านเนี่ยว่ายไปนู่นตะโกนนู่นแล้วก็ตะโกนด่าว่าท่วม มึงเอากูมาฝังไว้ทำไม